และในโอกาสต่อไปนี้ครับก็เป็นโอกาสที่ท่านรัฐมนตรีท่านจะได้มาตอบกระทู้ที่ท่านสมาชิกพรรคฝ่ายแค้นได้ตั้งกระทู้ถามไว้ขอเรียนเชิญท่านรัฐมนตรีพนมปีเจริญครับ
กับเรียนท่านประธานด้วยความเคารพ และท่านสมาชิกฝ่ายแค้นที่เคารพ ผมขออนุญาตอย่างนี้นะครับท่านประธานครับผมขออนุญาตอธิบายชี้แจงเรื่องราว ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของ นมเด็กก่อนนะครับ เพราะว่า ช่วงนี้ เรื่องของนมเด็กนั้น น่าเป็นห่วง เพราะว่า หลายคนยังเข้าใจผิดว่าสิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องน่าอับอาย แต่อยากจะเรียนให้ทราบว่ากรณีที่ผู้ใหญ่กินหัวคิวนมเด็กเนี่ย จริงๆมันเป็นสีสันทั้งครับ แต่เดิมเนี่ยเรากินเฉพาะถนนกินอิฐกินหินกินทรายกินยางมะตอย ครับ ผมเรียนอย่างนี้ครับนั่นเป็นเรื่องราวในอดีต แต่เรื่องของการกินหัวคิวนมเด็กเนี่ยเป็นเรื่องใหม่นะครับยังไม่มีใครทำท่านณัฐวุฒิอันนี้เรียนด้วยความเคารพ ในกรณีของเรื่องสายเดี่ยวโชว์สะดืออะไรพวกนี้เนี่ยนะครับ ผมเรียนอย่างนี้นะครับ นี่ปีคริสตศักราช 2002 แล้วนะครับ ไม่ใช่รศ. 102 นะครับ เราเลิกทาสมานานแล้ว นะครับสมัยนี้เป็นเรื่องของยุคเสรีที่ใครอยากจะทำอะไร ที่ไม่ผิดตัวบทกฎหมายก็สามารถทำได้ เสรีทางความคิดเสรีทางการพูดจาเสรีในเรื่องของการแต่งกายนะครับเพราะฉะนั้นสามารถทำได้ ใครอยากจะโชว์อะไรก็โชว์ โชว์แล้วไม่มีใครอยากดูของมันเนี่ยเดี๋ยวมันก็ปิดของมันไปเองอะครับ นะครับเพราะฉะนั้นถ้ามันยังโชว์ได้ นะครับก็ยังให้โชว์ต่อไป แต่สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะเรียนกับท่านณัฐวุฒิเนี่ยนะครับในขณะที่ท่านอภิปรายไม่ไว้วางใจผมแล้วก็สมาชิกฝ่ายรัฐบวมเนี่ย ว่าพวกเราไม่เป็นไรหรอกครับแต่อย่าบังอาจจาบจ้วงแทะโลมหรือว่า ก้าวก่ายหรือว่าล่วงล้ำสิทธิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำสภาที่นั่งอยู่ตรงกลางนะครับ ผมว่าสิ่งเหล่านี้เราไม่ให้เกียรติอิสตรีนะครับซึ่งถือว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นสุดท้ายแล้วนะครับที่เราอนุรักษ์เอาไว้ นะครับมันจะเหี่ยวทั้งเสื้อทั้งคนก็ไม่ใช่สิทธิ์ของท่านที่ท่านจะไปพาดพิงเพราะฉะนั้นอันนี้ขอให้เกียรติสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำสภาด้วยนะครับ อันนี้ไม่ใช่ประท้วงนะครับแต่กรุณาเรียนไว้ให้ทราบอย่างไรก็ตามท่านคงเคยได้ยินศัพท์คำนี้หรือ ต้องเรียกว่าอะไรฮะสุภาษิตที่บอกว่า ไก่งามเพราะขน คนงามเพราะแต่ง การแต่งกายเป็นเรื่องสิทธิส่วนบุคคลครับใครจะแต่งยังไงก็ได้อย่างที่ผมเรียนให้ทราบ เขาอยากจะใส่สายเดี่ยวก็ต้องยอมรับครับเราเป็นประเทศเสรี นะครับอย่างที่ท่านสมาชิกฝ่ายรัฐบวมที่ผมได้บอกไปเนี่ยนะครับเราอยู่ในโลกของ globalization เรามากั้นกำแพงอยู่ไม่ได้ครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราเปิดตัวออกไปก็ต้องให้เขาเห็นครับว่าประเทศเราได้ทันสมัยแล้วเราปรับตัวเป็นประเทศกำลังพัฒนาแล้ว มันเป็นไปไม่ได้ครับที่เราจะต้องแต่งตัวแล้วห่อทุกสิ่งทุกอย่างเอาไว้ ลองคิดดูครับถ้าเป็นอย่างท่านประธานกรรมาธิการเยาวชนและสตรีเนี่ยนะครับ ยังใส่ผ้าไหมห่อทุกอย่างไว้เหมือนกระท้อนห่อ คนนะครับไม่ใช่กระท้อนจะได้ห่อเอาไว้ แล้วลองคิดดูนะครับท่านประธานที่เคารพ
ท่าน
ถ้าหุ่นตัวใหญ่ๆอ้วนๆแล้วใส่ผ้าไหมสีเงินเนี่ยนะครับ จะเหมือนแหนมห่อฟลอยนะครับผมจะบอกให้
ท่านรัฐดวงครับ
เพราะฉะนั้นก็ ต้องตัดให้มันมีรูปแบบที่ทันสมัย
ครับท่านครับมีผู้ประท้วงครับ
ครับเชิญครับ
เชิญท่านสมภาคครับ
ท่านประธานที่เคารพครับด้วยความเคารพท่านประธาน ท่านรัฐมนตรีพนมนะครับได้อภิปราย กระผมเห็นว่าเมื่อตะกี้ท่านได้ยกสุภาษิตไก่งามเพราะขนคนงามเพราะแต่ง เผอิญผมมีสุภาษิตทางเหนือครับท่านครับ จะขออนุญาตท่านประธานได้กล่าวว่าท่านพนมได้กล่าวตกไปครับตั้งเหนือเปิ้นว่าอีกครับ ไก่งามเพราะขน คนงามเพราะแต่งอีแก้วปากแหว่งแต่งจะได้ก็บ่งามครับท่านประธานครับอันนี้ต้องขอขอบพระคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับท่านณัฐวุฒิมีอะไรเพิ่มเติมครับ
ท่านประธานที่เคารพครับผมณัฐวุฒิ ใสยเกื้อด้วยความเคารพท่านประธานและก็เคารพท่านรัฐมนตรีผู้อภิปราย ท่านประธานครับผมพยายามที่จะทำจิตใจให้เป็นกลาง เพื่อรับฟังคำชี้แจงจากท่านรัฐมนตรีผู้ทรงเกียรติ จะพาดพิงผมเนี่ยไม่เป็นไรแล้วครับท่านประธาน จะว่าผมไม่เข้าใจโลกจะว่าผมไม่เข้าใจสังคมผมก็ไม่ว่า ผมนั่งฟังได้ครับท่านประธานครับ แต่ประเด็นก็คือว่า ผมอยากจะให้ท่านรัฐมนตรีนั้นแสดงความชัดเจนในเชิงวิสัยทัศน์ครับ แล้วก็แสดงความชัดเจนในเชิงระบบคิดครับท่านประธาน ท่านรัฐมนตรีบอกว่าผมไม่เข้าใจโลก จะไปจาบจ้วงล่วงเกิน ท่านเลขาสภาซึ่งเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำสภาได้ยังไง ว่าผมก็ไม่ว่าอะไร พูดไปสักพักหนึ่งท่านรัฐมนตรีก็บอกว่าแต่ว่ายุคใหม่เนี่ย ต้องแต่งตัวอย่างโน้นอย่างนี้ มันยังไงกันครับท่านประธาน พูดถึง globalization ต้องก้าวไกลไปอย่างนั้นอย่างนี้แล้วก็มาพูดถึงว่าคนเราคนนึงเนี่ยเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ผมว่าเพื่อความชัดเจนเนี่ยผมเรียกร้องท่านรัฐมนตรีครับ ผมไม่เชื่อว่าท่านเลขาสภาท่านผู้นี้จะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นอกเหนือจากว่าท่านรัฐมนตรีจะลงทุนกราบไหว้ให้ผมเห็นครับท่านประธานครับ
ครับครับ
เพราะว่าคนไทยเราเนี่ยนิยมกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับ
ครับเข้าใจแล้วครับ
ตราบใด
ท่านประธาน
ท่าน
ก็ตามที่ท่านรัฐมนตรียังไม่มากราบไหว้ผมขอให้รัฐมนตรีถอนคำพูดเมื่อสักครู่นี้ครับท่านประธาน
ครับ
ท่านประธานครับ
ท่านประธาน
ด้วยความเคารพครับท่านประธานครับ
ท่านประธาน
เข้าใจแล้วครับท่านณัฐวุฒิครับ
ท่านประธานครับ
ขอนิดครับท่านประธานครับ
ท่านประธานครับ
เดี๋
ผมยกมือก่อนนะท่านประธานฮะ
ชี้
ยวผมจะให้ท่านรัฐมนตรีช่วยสมชายก่อนนะท่านยกมือก่อนเมื่อกี้นะ
ท่านประธานฮะ ครับครับ ขอบพระคุณฮะท่านประธานฮะ ผมขอประท้วงท่านประธานครับ ท่านประธานครับ
เชิญครับ
ขณะที่ท่านรัฐมนตรีกำลัง อภิปรายอยู่นั้น ท่านก็อยู่ในประเด็นของท่านดีอยู่แล้ว ท่านประธานปล่อยให้ท่านณัฐวุฒิประธานโทษที่เอ่ยนาม ขึ้นประท้วงได้ยังไงครับแล้วประท้วงไม่รู้ว่าประท้วงข้อไหน แล้วมาท้าทายท่านรัฐมนตรีของผมว่าแน่จริงให้ไปกราบศักดิ์สิทธิ์ไม่ต้องท้าทายครับอีกสักครู่ท่านรัฐมนตรีจะไปกราบครับ
ท่านประธานครับ
เดี๋ยวครับเดี๋ยวผมจะวินิจฉัยนะ
ไปผมอีกนิดนะครับท่านประธานครับเสียหายครับ
ท่านอุสมานเชิญครับเชิญครับ
ด้วยความเคารพท่านประธานครับ เคารพจริงๆครับท่านประธาน ท่านประธานก็อยู่กับผมมานาน รู้ว่าผมเคารพท่าน แต่ว่าผมจะเป็นต้องประท้วง ท่านรัฐมนตรีได้กล่าวถึงหลายครั้งว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำสภา ถ้าท่านกล่าวครั้งเดียวก็ว่าไปเรื่องนึงครับท่านประธาน นี่กล่าวซ้ำแล้วซ้ำอีกว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ยังไม่เชื่ออีกเหรอครับ
ครับไม่มีปัญหาอะไรแล้วครับ
ก็ไม่เชื่อไม่เป็นไรครับท่านประธานผมขอฝากท่านประธาน ไปยังสมาชิกผู้ที่ประท้วงเมื่อสักครู่ครับท่านประธานครับ ว่าถ้าไม่เชื่อ ก็อย่าลบหลู่
ขอบคุณท่านอุสมานขอบคุณทุกท่านนะครับเดี๋ยวผมขอทำความเข้าใจอย่างนี้ว่าเรื่องไปกราบสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรท่านรัฐมนตรีคงจะไม่มีปัญหาเชิญท่านรัฐมนตรีได้
ท่านประธานที่เคารพครับผมขอ
ว่าต่อครับ
อธิบายให้ท่านสมาชิกฝ่ายแค้นได้รับทราบสักนิดนะครับแสดงว่าเมื่อคราวตอนต้นปีเนี่ยนะครับตอนปีใหม่ เมื่อวันที่2มกราคม2545ที่ผ่านมาเนี่ย ท่านไม่ได้มาร่วมพิธีกรรมครับ เมื่อวันที่2เนี่ยนะครับ เราเพิ่งบวงสรวงไปเมื่อเร็วๆนี้เองนะครับแสดงว่าวันนั้นท่านไม่ได้อยู่ เราจับเลขาสภาเนี่ยนั่งแท่นแล้วเราเพิ่งบวงสรวงไปครับ เราได้สะเดาะเคราะห์ปล่อยปลาไหลปล่อยปลาบูไปเรียบร้อยแล้วครับ แสดงว่าท่านไม่อยู่ในวันงานวันนั้นครับนี่ถือว่าท่านละเลยนะครับ นี่ถ้าท่านไม่พูดออกมาเราไม่รู้นะครับว่าวันนั้นไม่ได้อยู่เพราะวันนั้นเนี่ย สมาชิกทั้งหมดมากันครบ ผมก็คิดว่ามาครบไม่ได้เลยไม่ได้เช็คชื่อคิดว่ารู้หน้าที่ว่าจะต้องมาบวงสรวงมาพร้อมกัน นี่แสดงว่าท่านไม่อยู่ในวันนั้น
ครับท่านสมภาคมีอะไรครับ
ท่านประธานครับผมสมาชิกสภาโจ๊กจากจังหวัดเชียงใหม่ครับสมภาค
มาไหมครับวันนั้น
มาครับท่านครับจะขออนุญาตว่า เลขาที่นั่งหน้าท่านประธานสภาในขณะนี้ ช่วยดูเรื่องหนวดเขาหน้าตาครับท่านประธาน ครับท่านสมชายครับ
ประธานครับ
ครับ
ผมขออนุญาตท่านประธานหนึ่งนาทีแป๊บเดียวท่านประธานครับ
ท่านสมภาคนั่งลงเลยครับ เชิญท่านสมชาย
ผม ขออนุญาตทำไมท่านปล่อยให้ท่านสมภาคด้วยความเคารพเอ่ยชื่อท่าน ท่านประท้วงเรื่องไม่เป็นเรื่องอะครับ
ครับผมกำลังจะวินิจฉัยว่าท่านนั่งลงนะครับเรื่องมันไม่เป็นเรื่องจริงๆครับ
นี่คือตัวแทนหมีคอมมานโดครับ
และในโอกาสนี้เพื่อไม่ให้เกิดความตึงเครียดนะครับผมขอประชาสัมพันธ์ไปยังท่านสมาชิกสภาโจ๊กทุกท่านนะครับว่า ท่านที่จะดื่มกาแฟก็มาเอาคุกกี้อาร์เซนอลจากที่โต๊ะประธานได้นะ ถ้าถึงขั้นหิวมากก็เราได้รับการสนับสนุนข้าวมาจากมิตซูชิต้านะ เป็นหม้อหุงข้าวตั้งเรียงกันอยู่ข้างนอกแล้วนะครับ แล้วก็ฝากอีกนิดครับใครจะซื้อปุ๋ยตาเบอร์หนึ่งก็เชิญข้างสภานะ เชิญท่านรัฐมนตรีต่อเลยครับ
ท่านประธานที่เคารพครับผมเรียนอย่างนี้นะครับ ผมได้มีโอกาสเดินทางไปต่างประเทศบ่อย แล้วการได้ไปสัมพันธภาพกับต่างประเทศในการดิวธุรกิจในการทำธุรกิจทางการค้าระหว่างประเทศเนี่ยต้องยอมรับนะครับว่าเราต้องใช้เทคโนโลยีใช้ความทันสมัยใช้ความน่าเชื่อถือใช้ความสง่าเปิดเผยในการพูดคุยกันไม่มีอะไรปิดบัง การแต่งกายเป็นส่วนหนึ่งครับที่จะทำให้เขาเชื่อถือเราหรือไม่ การแต่งตัวให้ทันสมัยการใส่สายเดี่ยวการใส่เกาะอกสิ่งเหล่านี้เป็นการเปิดเผยครับว่าเราไม่มีอะไรแอบแฝง เพราะฉะนั้นให้เห็นว่าเราเองก็ยอมรับวัฒนธรรมเขาได้ เราเคยอนุรักษ์นิยมครับแต่งชุดไทยจักรี ไปติดต่อสัมพันธภาพทางการค้ากับต่างประเทศ ยังไม่ทันได้พูดคุยเลยครับ ยังไม่ทันลงจากเครื่องบินเลยครับ ก้าวแรกเท่านั้นนะครับไอ้ชุดไทยที่มันแคบๆหน้าแหกกลับประเทศมาไม่ทันนะครับ เพราะเนื่องจากว่ามันไม่รัดกุมมันไม่สะดวกในการเดินทางมันไม่สะดวกในการติดต่อ นั่นคือประเด็นหนึ่งที่อยากจะเรียนให้ท่านประธานทราบ และอีกประการหนึ่ง ผมอยากจะเรียนไว้ในเป็นประการสุดท้ายว่า ตอนที่เด็กๆอยู่กับเราเนี่ยนะครับ หลายคนต่อต้านผมเหลือเกินในกรณีที่ทำหนังสือวัยใส นะฮะ ในกรณีหนังสือวัยใสที่ต่อต้านขอบคุณนะครับในข้อมูลเพิ่มเติม ก็หาว่าเราใช้คำที่ไม่ถูกต้องใช้คำที่ไม่เหมาะสมใช้คำที่ทำให้เด็กเกิดความรู้สึกที่ไม่ดี ผมเรียนอย่างนี้นะครับว่าเป็นคำที่อ่านแล้วเข้าใจง่าย เข้าใจแจ่มชัดไม่ต้องอธิบายอะไรเพิ่มเติม ก็มีการประท้วง จนกระทั่งเดี๋ยวนี้วัยใสกลายเป็นเด็กไวเซอร์นะครับไม่เข้าใจว่ามันคืออะไร เราอธิบายพอเด็กนี่เราบอกเอ้าหนูเวลาจะไปโตแล้วนะอายุ18 19แล้วนี่จะไปเที่ยวอะไรก็พกคอนดอมไปด้วย เด็กไม่เห็นครับไม่รู้คอนดอมคืออะไรไม่เข้าใจ ก็คิดว่าไอ้คอนดอมนี่คือคอนโดมันเหมือนกันมั้งคะ ก็ไม่เข้าใจมันก็เกิดปัญหาโรคเอดส์ตามมา เกิดปัญหาสังคมเด็กท้องก่อนที่ควรจะถึงวัยที่ควรจะท้องเด็กเกิดมาก็เป็นปัญหาสังคมอันนี้ผมเรียนท่านประธานด้วยความเคารพครับ
ครับ ขอบคุณท่านรัฐมนตรีครับ